5 ตัวยึดมือถือยอดฮิตตั้งแต่ตัวถูกสุดราคาหลักสิบนะครับไปถึงตัวแพงสุดราคาเกือบพันมาเปรียบเทียบกันว่าแตกต่างกันยังไง สวัสดีครับ ผมเดียวจาก AIMAN Studio เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าของถูกกับของแพงเนี่ยแตกต่างกันยังไง แต่ก่อนที่เราจะไปเปรียบเทียบนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับตัวยึดมือถือกันก่อน ตัวยึดมือถือนะครับคืออุปกรณ์เสริมที่ใช้สำหรับยึดมือถือเข้ากับขาตั้งกล้อง อุปกรณ์ rig หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่มีเกลียวสกรู104 ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เกือบหมดเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า 5 ตัวยึดมือถือที่ผมได้นำมาเปรียบเทียบเนี่ยแตกต่างกันยังไง ตัวไหนเฟี้ยวสุด ตัวไหนคุ้มสุด มาดูกันเลยครับ ตัวแรกก็จะมีชื่อรุ่นว่า AC01 นะครับ ตัวนี้คือตัวต้นแบบของตัวยึดมือถือในปัจจุบันเลย ถ้าไม่มีตัวนี้น่าจะไม่มีตัวแบบอื่นๆตามมาเลยครับผม ฟังก์ชันการทำงานของมันนะครับ ก็คือจะยึดมือถือแบบหนีบ โดยใช้วิธีการดึงตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้ แล้วเราก็ยึดมือถือนะครับ วัสดุที่ใช้ผลิตส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นพลาสติกเป็นหลัก จะมีแค่ส่วนที่เป็นเหมือนตัวยึดมือถือครับ เป็นเหล็กแล้วก็มีสปริงข้างใน ฟังก์ชันเสริมของตัวนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือรุ่น AC02 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นที่อัปเกรดมาจาก AC01 ตัวเมื่อกี้นะครับ ก็คือจะเปลี่ยนรูปแบบการยึดมือถือจากแบบหนีบนะครับกลายเป็นแบบหมุนเกลียว ก็จะเพิ่มความแน่นในการยึดมือถือมากขึ้น แต่วัสดุก็ยังเป็นพลาสติกเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันเสริมที่ให้มาในรุ่น AC02 นะครับ ก็คือจะสามารถใช้ในลักษณะแนวตั้งได้ โดยที่เราเอาตัวยึดมือถือหมุนแบบแนวนอนแบบนี้ แล้วเราก็หมุนเข้ากับขาตั้งนะครับ หรือถ้าต้องการใช้แบบแนวนอนก็ต่อจากตรงนี้แทน จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวถัดไปกันเลยนะครับ รุ่นต่อมานะครับก็คือรุ่น AC05 ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดมือถือจากแบรนด์ Ulanzi แบรนด์ยอดนิยมของร้านเรานั่นเอง ซึ่งรูปแบบการยึดมือถือก็จะเป็นการหมุนเกลียวแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็มียางรองระหว่างมือถือด้วย กันมือถือเราเป็นรอยขีดข่วน แล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตก็จะเป็นวัสดุโลหะ ฟังก์ชันเสริมที่ให้มานะครับก็จะมีช่อง hot shoe ที่ใช้สำหรับต่อไฟ ต่อไมค์ติดหัวกล้อง หรือว่าต่ออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่สามารถเชื่อมต่อได้ด้วย hot shoe นะครับ ตัวถัดมานะครับก็เป็นตัวยึดมือถือจากแบรนด์ Ulanzi เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีชื่อรุ่นว่า ST06 นะครับ รูปแบบการยึดมือถือก็จะเป็นแบบ grip lock ก็จะยึดมือถือได้แน่นมากขึ้น แล้วก็มียางรองด้วยครับผมกันมือถือเป็นรอยขีดข่วน วัสดุที่ใช้ผลิตก็จะเป็นวัสดุพลาสติกแบบ ABS ก็คือจะแข็งแรงกว่าพลาสติกทั่วไปประมาณนึง ฟังก์ชันเสริมที่ให้มานะครับก็คือสามารถหมุนมือถือเพื่อใช้งานแบบแนวตั้งได้ แล้วก็สามารถปรับก้มเงยได้ด้วย หรือใช้งานแบบกลับหัวกลับหางก็ได้ เพราะว่ามันหมุนได้ 360 องศาเลยนั่นเอง แล้วก็มีช่อง hot shoe นะครับสำหรับเชื่อมต่อไฟไมค์หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆที่สามารถเชื่อมต่อได้ด้วย hot shoe นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟังก์ชันเสริมนะครับที่หายากในตัวยึดมือถือนะครับก็คือมันสามารถนำไปติดบนหัวกล้องได้ ก็คือสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งแบบเกลียวสกรู104 หรือว่าเราจะเชื่อมต่อบนหัวกล้องโดยใช้ช่อง hot shoe ก็ได้เหมือนกันครับผม และแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือรุ่น ST14 นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวยึดมือถือจากแบรนด์ Ulanzi เหมือนกัน ซึ่งมีรูปแบบการยึดมือถือแบบหมุนเกลียว แล้วก็มีหัวบอลอยู่บริเวณส่วนข้อต่อของมันนะครับทำให้หมุนได้รอบทิศทาง แล้วก็สามารถหมุนตัวยึดมือถือนะครับ เพื่อใช้แบบแนวตั้งก็ได้ หรือใช้แบบแนวนอนก็ได้ หรือจะใช้เป็นลักษณะแบบมุมสูง มุมข้างก็คือสามารถทำได้หมดเลย หัวบอลค่อนข้างรับน้ำหนักได้สูงครับผม ยึดมือถือได้สบายๆเลยครับ แล้วก็วัสดุที่ใช้ผลิตนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลหะเป็นหลักเลยครับ คือไม่มีส่วนไหนที่เป็นพลาสติกเลยจริงๆ ไม่มีเลย แล้วก็ฟังก์ชันเสริมในตัว ST14 นะครับ ก็คือจะมีช่อง hot shoe ข้างล่างทำให้เราสามารถยึดไฟไมค์หรืออุปกรณ์เสริมอื่นๆที่เป็น hot shoe ได้อีกด้วย ยังนะครับยังไม่หมด ยังสามารถถอดในส่วนของขาตั้งนะครับ เพื่อใช้ในลักษณะวางบนโต๊ะแบบนี้ก็ได้ คือมันจะทำให้ฐานอะกว้างขึ้น แล้วก็วางมือถือโดยที่ไม่ล้มได้ แล้วก็ตัวฐานของมันนะครับยังสามารถนำเอาไปติดกับขาตั้งที่รองรับเพจแบบนี้ได้อีกด้วย เดี๋ยวเรามาทดสอบ 5 ตัวยึดมือถือทั้งหมดนี้กันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ 5 ตัวยึดมือถือที่ผมได้นำมาเปรียบเทียบในคลิปนี้ชอบตัวไหนกันบ้างครับ หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆเลือกซื้อตัวยึดมือถือได้ง่ายมากขึ้นนะครับและในคลิปหน้าเพื่อนๆอยากให้เอาสินค้าตัวไหนมาเปรียบเทียบคอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับผมรออ่านทุกเม้นต์เลยและถ้าเพื่อนๆสนใจอยากทดลองเล่น 5 ตัวยึดมือถือ หรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆเกี่ยวกับการทำคลิปก็เชิญได้ที่ร้าน Aiman Shop ครับเปิดทุกวันครับและเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการทำคลิปได้ที่ช่อง Aiman Studio ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ